ผมไม่อยากไปกระทบกระทั่งเขาแต่สิ่งที่กระทบกระทั่งต่อจิตใจเราก็คือเรื่องสถาบันอย่างเดียวครับ ขอฝากท่านพิธาหน่อยนะครับขออย่าสงสารคนไทยอย่าไปแตะสถาบันเลยอย่าแตะอย่างเดียวอย่างอื่นได้หมดครับเราก็ยินดีที่จะสนับสนุนให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะท่านรู้ไหมทำไมท่านเป็นคนโหลมาให้กำลังใจสว บอกว่า อย่าให้สวไปยกมือให้พวกนักการเมือง ทั้งประเทศนะครับไม่เกี่ยวว่าพรรคไหน เราขอปกป้องสถาบันอย่าไปแตะสถาบันอย่างอื่นเราไม่ได้สน เราไม่มีการเมืองเราไม่มีอะไรใดทั้งสิ้น ที่มานี่ก็ออกเงินค่าน้ำมันรถกันเองทั้งหมดเลยทั้งประเทศ ไม่มีใครออกให้เรามาด้วยจิตวิญญาณเราเป็นลูกพ่อหลวงรัชกาลที่9เพราะฉะนั้น กฎหมาย112เนี่ยมันอยู่ในประเทศไทยมา800กว่าปีแล้ว ขออย่าได้ไปแตะมันนะครับ และก็ขอให้พ่อหลวงเป็นที่ยึดเหนี่ยวของพุทธคริสต์อิสลามทั้งประเทศและเรามาวันนี้ไม่รู้จักใครแรงสิ้นตอนเช้ามาหลงมั่วบท แม่ไอ้รปภ.มาขอเอกสารผมก็ให้ ผมนึกว่าพวกสว เอ้าพวกนั้นบอกไม่ใช่สวไปให้เอาปานโรงแล้วเอาเปลี่ยนใหม่ ให้ใหม่ เอาไปให้เอาสวเมื่อกี้บอกว่าอย่าแตะ ทำไมแต่ต้องคิดล้างทหารล้างสถาบันทำไมต้องแยกดินแดนทำไมเราไม่มารวมรักรวมสามัคคีสีส้มก็คือพี่น้องเรานั่นแหละไม่ใช่เป็นคนอื่นคนไกลเด็กที่ชู3 นิ้วคนแก่คนชราก็คือญาติพี่น้องของเราทั้งหมด
ครับ
ทำไมเรามันไม่มากอดคอกันทำไมเราจะต้องเดินกันคนละทาง
ครับ
ประเทศไทยของเราก็ปกป้องไว้ตั้งแต่ยุคไหนแล้วสุโขทัยพระนเรศวรอะไรเหล่านี้ ก็สร้างผืนแผ่นดินเมื่อก่อนเป็นแผ่นดินของใครครับของพระเจ้าแผ่นดิน เพราะฉะนั้นเราอย่าลืมบุญคุณที่เราเดินทุกวันนี้คือแผ่นดินของพ่อเพราะฉะนั้นเราไปแยกทำไม กว่าก็จะเอามาเป็นด้ามขวานก็จะเอามาตัวเป็นรูป ประเทศไทยเนี่ยมันยากนะครับก็ต้องฟันก็ต้องรบก็ต้องออกเรือออกแรงขอให้ท่านถอยหลังสักก้าวแล้วก็เดินหน้ามาคุยกันว่าเราจะไม่ทะเลาะกัน และเราก็จะไม่ทำให้ สังคมไทยของเราเสื่อมโทรม
ถ้าวันนี้พรรคก้าวไกลหรือว่าคุณพิธาบอกว่าโอเคพักไว้ก่อน
กรรม
หยุดไว้
กรรม
หรือตีตกไป
กรรม
ไม่เอาเข้าในสภา
กรรม
เราส่วนตัวในส่วนของ
ขอบคุณมาก ขอบคุณมากขอบคุณจริงๆผมไปกราบถึงบ้านเลย ผมจะไปกราบถึงบ้านเลยนะครับ ขออย่างเดียวอย่าแตะสถาบันผมพูดอีกคำหนึ่งนะ
อือหือ
ถามว่าผมชอบไหมพรรคก้าวไกลผมชอบนะ
ครับ
ผมชอบนโยบายของเขาที่พัฒนาไปหลายเรื่อง
อืม
แต่สิ่งที่ผมสะท้อนจิตใจผมและพี่น้องประชาชนตั้งคณะประชาชนคนรักในหลวงเราคือ ท่านอย่าไปแตะสถาบันอย่าไปแตะพวกทหารอะไรเหล่านี้ที่ก็เป็นรั้วของชาติก็กินเดือนๆอยู่ตามปกติ นะครับถามว่าใครเดือดร้อนไหมก็ไม่ได้เดือดร้อนผมถามว่าทุกวันเนี่ยที่กำลังทะเลาะกันอยู่เนี่ยเพื่ออะไรครับ เขารู้ตัวผมก็ไม่อยากจะพูด นะครับผมไม่อยากไปกระทบกระทั่งเขาแต่สิ่งที่กระทบกระทั่งต่อจิตใจเราก็คือเรื่องสถาบันอย่างเดียวครับ ขอฝากท่านพิธาหน่อยนะครับขออย่าสงสารคนไทยอย่าไปแตะสถาบันเลยอย่าแตะอย่างเดียวอย่างอื่นได้หมดครับเราก็ยินดีที่จะสนับสนุนให้คุณพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีเพราะท่านรู้ไหมทำไมท่านเป็นคนโหล
สถาบันพวกผมไม่ยอมครับ
ผมตัวแทนอิสลามนะครับจากทุกจังหวัดนะครับในทั่วประเทศอิสลามก็รักสถาบันนะครับปกป้องเชิดชูสถาบันนะครับและก็มาให้กำลังใจสวนะครับวันนี้ เพื่อที่จะสวอย่าไป ยกมือนะครับให้กับ ทีมงานที่ ไม่ร่วมปกป้องสถาบันขอความร่วมมือนะครับขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วนทุกท่านนะครับ ให้ร่วมกันพัฒนาประเทศดีกว่านะครับ
สถาบันมหากษัตริย์เนี่ย มันอยู่กับประเทศไทยเรามาเนี่ยตั้งแต่สมัย รัชกาลที่1มาแล้ว นะครับฉะนั้นพวกเราก็คงจะไม่เห็นด้วยนะครับใน การที่จะมาล้มล้างอย่างนี้หรือจะมาแก้รัฐธรรมนูญมาตรานั้นมาตรานี้ที่จริงๆแล้วเรื่องความคิดเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามเพราะว่าแตกต่างก็ไม่เป็นไรแต่ว่าในเรื่องการปฏิบัติไม่อยากให้แตกแยกกัน ไทยก็คือไทยหนึ่งเดียวก็คือหนึ่งเดียวไม่อยากให้แบ่งแยกไม่อยากให้ไอ้โน่นนี่นั่น นะครับอยากให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันประเทศไทยต้องรักผืนแผ่นดินเราเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยไม่มีในโลกแล้วที่น่าอยู่มีประเทศไทยตอนนั้นต่างชาติเข้ามาเขาก็อยากจะอยู่ ฉะนั้นเราต้องภูมิใจที่เกิดมาเป็นคนไทยที่เกิดที่ผืนแผ่นดินไทยเนี่ย
เรามาด้วยใจรักเราเสียสละ
สงสารประเทศสงสารประชาชนผู้ที่ ไม่ได้รู้จริงเห็นแจ้งอ่ะลูกหลานลูกจ๋าลูกทุกๆคนนะฟังผู้ที่เกิดก่อนผู้ใหญ่นะลูกข้าน้ำร้อนมาก่อนคือหมายถึงว่า พวกเด็กเขาเกิดยังไม่ทัน ทุกพระองค์ที่ไม่ทันเลยอ่ะ
เราต้องการที่จะต้องทนุบำรุงเอาไว้คงอยู่ซึ่งชาติไทยประเทศไทยชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของเราอยู่คู่ฟ้าดินค่ะเราก็จะคอยดูอยู่ว่าพิธาเขาจะเดินไปยังไง
จริงๆแล้วเนี่ย ประเทศจะเดินได้ความสงบสุขอยู่ได้เพราะว่าต้องยืนหยัดของมาตรา 112 คงไว้
ก็ถ้าไม่แตะต้องแล้วเราก็พวกเราก็จะไม่ยุ่งเกี่ยว ค่ะพวกเราก็จะอยู่กันนิ่งๆเพราะเราต้องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์
วันนี้ผมมาเท่านี้แต่ถ้าจะไปเตะสถาบันผมมาเป็นล้าน ผมประกันได้มาเป็นล้าน ไม่คูวันนี้ผมส่งรายชื่อไปแล้ว50,000 รายชื่อมาอีกเป็นล้านครับตอนนี้เอาถามพี่น้องเสื้อเหลืองดู ถามดูเลยครับ